อ่ะน้องๆลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
ครับ
น้องๆฟังพี่ วันนี้เราจะไม่มีการรีบเล่นโอเคไหมเราจะไม่มีการรีบชนะ เราจะไม่มีการแบกถ้ามันกากเราตกเหมือนเดิมเลยเหมือนรอบที่เรามาเลยถ้ามันกากเราตก
อย่าเปิดโอกาส
อย่าเปิดโอกาสให้มันโอเคปะต่อให้เรานำ1-0 2-0เราก็ต้องเนี้ยบเราคุยกันเยอะๆไม่ประมาท
สวัสดีครับ วันนี้ ก็ วันที่3นะครับวันนี้กับการ มาแข่งที่อเมริกานะครับ วันนี้แข่งกับฮ่องกงนะครับ ก็ ทำเต็มที่ครับไม่ประมาท แต่มั่นใจว่าชนะได้ หมดแล้วเนี่ยพี่ หมดแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้จะแข่งกับฮ่องกงแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับที่ได้เจอเพื่อนรัก
โอ้ยพร้อมไหม
โอเค
เอ้ย
เดี๋ยวจะงัดกับแมงโก้มานานแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อบุญนะครับ วันนี้จะเจอกับฮ่องกงพร้อมไหมครับ
สบายครับ
สบายใครคือคนที่เราคิดว่าเราน่าจะต้องต่อกรมากที่สุด
RTK
เอ้ยไหวเปล่า
สบาย
สบายเอ้ย แล้วคนนี้ครับ
นั่งเฉย
เอ้ยนั่งเฉยไม่ต้องเล่นเลยโอ้ยชนะแน่นอนใช่ไม่ต้องลงเองเลยเออสบาย คนเห็นมีความคิดเห็นยังไงบ้างเอาไม่มีอ่ะโอเคครับ
เฮ้ยไอ้คำนี้เลย
วันนี้คมไหมครับวันนี้จะคมไหม
คมครับแต่ไม่ประมาทครับ
โอ้ไม่ประมาทโอเคคิดว่าจะชนะกี่สกอร์
2-0ครับ
เอ้ย2-0ว่ะวันนี้ท่านจะเสกไหมครับ จะเนรมิตอะไรให้คนดูดูบ้างครับ
ตาย
ตายให้ดู
ตายให้ดู
รถทางเทพครับวันนี้จะทำอะไรให้คนดูดูครับ
ดูทำอะไรครับก็ไปดูทีไอ
เอาไปดูสิ
ใช่แต่ให้ลงก็2-0แค่นั้น
เอ้ยต่อให้ลงก็2-0เนี่ยเอ้ยสบายสบาย
วันนี้ถังลงอยู่แล้ว
ลงละ
วันนี้ถังลงอยู่แล้ว
แต่ไม่ต้องลงหรอก
ไม่ลงหรอกฮะ ไม่ต้องถึงมือผมเออแล้วใครเล่นอ่ะขอบบุญ
ขอบบุญร้อย
เออ เจอกันครับตอนแข่งกับฮ่องกงตี 5
น้องๆลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนครับ น้องๆฟังพี่ วันนี้เราจะไม่มีการรีบเล่นโอเคไหมเราจะไม่มีการรีบชนะ โอเคปะ
ทันครับเอาด้วยเหรอ
มาด้วย เราจะไม่มีการรีบชนะเราจะไม่มีการรีบเล่นเราจะไม่มีการแบกถ้ามันกากเราตกเหมือนเดิมเลยเหมือนรอบที่เรามาเลยถ้ามันกากเราตก
อย่าเปิดโอกาส
อย่าเปิดโอกาสให้มันโอเคปะต่อให้เรานำ1-0 2-0เราก็ต้องเนี้ยบเราคุยกันเยอะๆไม่ประมาท มันมีมือมีตีนเหมือนกับเราแต่เรามั่นใจว่าเราเก่งกว่าแต่อย่ารีบพอแค่นั้นพออย่าโชก อย่ารีบเล่นโอเคปะไม่เล่นจังหวะกันค่อยๆเล่นเหมือนที่เราเล่นเราทำที่เรากดแทงทำนู่นทำนี่ทำด้วยกันเป็นทีมโอเคปะ อย่ารีบนะนี่ขอร้องเลยนะแล้วก็คุยเยอะๆอย่าปากอม โอเคปะ ไปเว้ย
GG
เนี่ย เอา3 2 1
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับบาสธิตวัฒน์แล้วก็น้องปลี
ครับ
คิดว่าวันนี้เป็นไงน้อง
ก็ดีพี่ก็ดีก็ดี
ก็ดีอ่ะ
ก็ดีก็ดี
ก็ดีพอวันนี้เหนื่อยนะเอาจริงๆวันนี้แข่งกดดันแค่ไหน
เฉย
เฉยๆไม่แต่จริงๆถ้าถามความมั่นใจคิดว่าเราน่าจะชนะอยู่แล้วนะมันเป็นแบบตามผลที่เราซ้อมหรืออะไรพวกเนี้ยส่วนเรื่องวันนี้วิธีการเล่นต่างๆ เราก็ตามแผนนะ ไม่ว่าอะไรก็จะอยู่ในแผนก็จะมีบาสกับปาลีที่ช่วยกันสั่ง ถ้าแบบไฟไหนบาสสั่งแบบมันละเอียดมันก็จะช่วย หรือว่าไฟไหนละเอียดแล้วมันก็จะเป็นคนคุมแบบ คนจูงควาย <laughs> คนจูงควายสองตัว ก็คือคิดว่าไอ้นี่คือคนเลี้ยงควาย ควายตัวที่หนึ่งอยู่ทางซ้ายไอ้พุทธ <laughs> ควายตัวที่
ขวาอยู่ทางขวาอยู่ทางขวา
ขวาขวาคือไปขวาคือไปไอ้พุทธซ้ายคือไปไอ้มาร์คก็นี่คือคนจูงควาย <laughs> รู้สึกว่าปีนี้เราทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะ อะไรหลาย ๆ อย่างเราไม่มั่วละ เราเริ่มแบบมันมีมั่วบ้างแต่แบบ เรามีIGL สองคนไงไอ้เหี้ยปีนี้มัน act หน่อยเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่จูงควายข้างหลังกูจูงควายข้างหน้า <laughs> มีอะไรอยากฝากไหม
พรุ่งนี้เราเจอทีมสเปน
ใช่
เรา predict กันว่าถ้าเกิดว่าเราชนะสเปนเนี่ยน่าจะการันตีแล้วว่าเราจะได้ไปเล่นที่ main event
ใช่แล้วเราจะเป็นไทยชุดแรกที่เข้า main event ด้วย
อืม
อะไรวะอ่ะวันนี้วันที่ 4 เจอสเปน จากที่ซ้อมมายังไงก็น่าจะไหวอยู่แล้ว สบายสบายชิวๆเลย ชนะก็ได้ตั๋วบิตคอนนั่นเองคือ stage
นี่
โชว์เท่ส่งคนแก่ขึ้นเวที
คนแก่นี่ใคร พูดได้ไหม
นู่นนั่นนานู่น
สองคนนู่น อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
เฮ้ยมันไม่มีอีป่ะนะ
สวย
แต่ไม่แต่ยิวหลักเราตายเราต้องขยันเย็น
เมติลิงได้ไหม ตายได้นะเว้ย
ตาย
สวย
ซอมบ้าตายซอมบ้าตาย สวย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียวว่ะ เฮ้ย
อิง เดี๋ยว มาร์คสวยนะ
เพราะมีแรลลี่อีกแม่งจบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวชิวหลบดิเอาไม่ใช่ไม่ต้องหลบยืนนั่นแหละ ขอโทษ กูเป็น impostor เฉยเลย
เฮ้ยแบ็คมันตายอยู่
พุทพุทพุท
พุทช่วยพุทช่วยพุท
โอเครอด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 ต้องรอด
สวย
เฮ้ยรอดเก่งเลย
เฮ้ย เมื่อกี้หมุนน่าจะตีนายไปนาย
ก็อย่า
อุ้ยมันเติมเหรอ
เกจิก่อนเติม
เอาทีมเริ่มมันก่อนได้ไหมมีไหมเออนั่นแหละเกจิตาย
หลุดโอเค
ตามสเต็ปครับกู
เที่ยมาร์คลงไปหาเกนจิไม่เจอไอ้สัตว์
เกจิไปไหนวะ
แม่งแกลงไปแล้วอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
สวย นอโอลิสาม
นอโอลิ
ชนะแล้ว
ไป
จบ บาสเตะ
ไม่ชนะแล้วชนะแล้ว
มัน
ยัง
เอาไอ้บาสตายเหรอ
ไอ้บาสมันตายปัญหา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไม่มีอยู่หรอทำไมบาสมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาไอ้ควายนั่นน่ะ
ต้องฆ่าบนนั้นถ้าฆ่าบนนั้นได้ก็ได้
ฆ่าได้คือได้เลย มึงอย่าง
แม่งรอดนะ ทำไมไฟไม่สวยเลย กลายเป็นไฟปกติรอบแล้วนะ ไม่ได้เปรียบแล้ว
แล้วเรา
ปกติ
โอเค ตายแล้วหนึ่ง โอ้ย
เหมย
เหมยเหมย
ได้1 นาทีสุดท้าย
อ่ะมั่ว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  ถอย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 
มันไม่สวยนะต้องหลบได้
เสีย2ตี
เสีย2ตีฟรีเลย
ต้องช่วย
ต้องช่วยปื้ม ไม่เป็นไร ที่ผ่านแล้วคนที่ตายคือปื้มไง จบไปไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราชนะจีน เราแพ้ยังอันนี้คือเราแพ้ยัง
2-0ไอ้เหี้ย
เขาเรียกอะไรดีล่ะ มันเหมือนมัน all in ไปหน่อยอ่ะ
แต่คือที่กูเห็นน่ะคือเรากูเห็นเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นด้วยนึกออกปะเพื่อนเราอยู่ฝั่งซ้ายด้วยแล้วมันครึ่งหลอด คือมันควาย
อยากรู้ว่าทำไม
เดี๋ยวไว้คุย สักเก้า
วันนี้ก็แพ้สเปน 2-0 นะครับ ก็ ผมว่าแผงหน้าวันนี้เราเล่นดีมากเลยนะ แบบดูซ้ำประมาณ 2-3 รอบแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่อยากแก้ที่สุดน่าจะเป็นเรื่องแผงหลังมากกว่า ถ้าเอาตัวพุทธเองนะพุทธรู้สึกว่าอยากช่วยน้องปื้มปาลีมากกว่านี้ รู้สึกว่าตัวเองเล่นแบบว่า aggressive มากเกินไป อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมอยากจะแก้มากที่สุดแต่ถ้าถามผมนะ มันเหมือนกับว่าเกมรุกเราดีอะแต่ว่าเราเปิดช่องโหว่ให้เขาเข้ามา เอาทรัพย์สมบัติเราไปอะแบบขโมยโอกาสเราไปอะ ค่อนข้างน่าผิดหวังนะ เพราะว่าถ้าเราชนะสเปนได้ก็แทบจะการันตีเลยว่าเราเข้ารอบนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปสู้จีน ที่3โอเวอร์ลีก <sighs> แล้วเจอกันครับ